ผ่านกดแล้วเอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว เที่ยวเบิ่งมาหลายมื้อแล้วครับ มันเป็นจั่งใดยอด มันก็ได้สี่พันชั่วโมงแต่โดนแล้วเดะแต่ว่ามันบ่ผ่านจักเที่ยนะครับยูทูบเบอร์มือใหม่ครับค่อยเฮ็ดไปเบิ่งสร้างรายได้ เฮ้ย โอ้ ผ่านแล้วพี่น้อง โอ้โหนะครับ ครบสี่อันนะครับ ครบสี่อันแล้วนะครับ ติดตาม หนึ่งพัน กว่านะครับ เวลาในการรับชม สี่พันสิบสี่ ชั่วโมง อัปเดตแล้วนะครับ ตอนแรกมันอัปเดต เอ่อ วันที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้มันอัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบ แล้ว โอ้ นะครับ ไม่มีประกาศเตือน เข้าร่วมเลย เข้าร่วมเลย เติบโตไปกับ YouTube ขอบคุณครับ เข้าร่วมเลย มาศึกษาวิธีการเข้ากันก่อนดีกว่านะครับ ก็ลองไปเบิ่งนะครับ ไอ้หยังในอันแรกเนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่ง อ่านข้อกำหนดของโปรแกรมพาร์ทเนอร์ เริ่มต้น ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทำความเข้าใจ เอาเขาก็เข้าใจอยู่ดอกมั้ง ฉันยอมรับไปเลย ฉันยอมรับไปเลย ยอมรับข้อกำหนด เนี่ย มาในอ่านซ้ำ <laughs> ดีใจเก็บอาการบ่อยู่ครับ อืม รอสักครู่นะครับ สร้างรายได้ช่อง <gasps> ตื่นเต้น ตื่นเต้น นะครับ เป็นมื้อแรกนะครับ ผมนอนบ่หลับนะครับ เที่ยวเบิ่งตั้งแต่ยอดวิวนะครับ เที่ยวเบิ่งตั้งแต่ชั่วโมงว่าที่ผ่านบ่ผ่านนะครับ ไอ้ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จสมบูรณ์นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง โอ้สิได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วบัดนี้ เป็นยูทูบเบอร์แล้ว เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ลงชื่อการสมัครใช้ Google AdSense โอ้ สร้างบัญชีเชื่อมต่อ นี่เงินที่เขานี่แหละ เพื่อสร้างรายได้และการรับเงิน ก็เริ่มสันตัว ครับ เด็กน้อยนักเรียนมา ทำกิจกรรมกีฬาสีวันนี้นะครับ หากต้องการอยู่ในช่องเซสชันต่อโปรดทำการยืนยันสั้นๆ ว่านี่คือคุณจริงๆ อ๋อ อันนี้คือคุณจริงๆนะครับ นะก็ข่อยนี่ละไม่พูดอะไรหรอก เฮ้ย ยูทูบเบอร์เสียเอา ต้องการดำเนิน ต่อโปรดยืนยันก่อนว่าเป็นคุณ เนี่ย เนี่ย แม่นบ่แม่นข่อยบ่ ข่อยจำรหัสบ่ได้แม่นบ่ จำได้ อ๋อ เมื่อกี้มันให้ไปตรวจสอบนะครับ ก็เลยเข้าไปในโทรศัพท์ ก็เลยหายไป ระบบจะเปลี่ยนเส้นทาง AdSense เพื่อดำเนินตอนนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ คุณมีบัญชีอยู่แล้วใช่ไหม ฉันไม่มีบัญชี บ่เคยมีจักเที่ยพี่น้อง เกิดมาพอเคยเฮ็ดนี่แหละ ดำเนินการต่อ เอ้า ตกใจเบิดเลย เลือกบัญชีก็นี่เด้ข่อยอะข่อยนี่เด้นี่นี่ เสียมนี่ โอ้โห อันนี้ต้องเซ็นเซอร์บ่นี่ โอ้เซ็นเซอร์ไปก่อนเซ็นเซอร์ไปก่อน อันนี้อย่างน้อเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนะครูแซมยูทูบเบอร์ อันนี้สกุลเงิน อ่าเริ่มจาก รหัสผู้เผยแพร่โฆษณา ประเทศไทย เขียนเวลาอินโดจีน ชื่อธนากร เออที่อยู่เปลี่ยนแปลง แล้วเปลี่ยนที่อยู่ได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนที่อยู่ได้บ่ ขออนุญาตศึกษาก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้คือมันก็มีบัญชีเดียวแหละครับ แต่ว่าหากแค่ ที่อยู่มันต่างกันซื่อค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง ส่ง กดส่งเลย ครับ ตื่นเต้นครับ ตกใจ เพิ่นว่าไงเนี่ย โปรดตรวจสอบว่าคุณต้องให้ข้อมูลบัญชีเพิ่มเติมไหม ครีเอเตอร์และพาร์ทเนอร์ YouTube ทุกรายต้องส่งบัญชีข้อมูลภาษี ที่เกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้อง เมื่อคุณรับ การชำระเงิน โอเค เตรียมบัญชีให้พร้อมสำหรับ YouTube โอเคครับ จั่งใดบัดนี้กดเด้กำลังตรวจสอบข้อมูลของคุณ จัดการข้อมูลภาษี นำมันก่อนหน้า ก็โปรดส่งแบบฟอร์มฟอร์มอย่าง แบบฟอร์มภาษีโดยเร็วที่สุด Google อาจจำเป็นต้องหักภาษีสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คุณจัดการค่ากำหนดการนำส่งเอกสารข้อมูลอื่นได้แล้ว วันนี้ผมก็สิเปลี่ยนตรงนี้แหละครับ จัดการค่ากำหนดการนำส่งนี่ก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เริ่มกรอกแบบฟอร์ม โอ้ เขาให้กรอกแบบฟอร์มครับ มาแล้วเนี่ยแนวเสียเงินครับ เอาบ่ต้องย้านครับ เพื่อที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วเขาต้องจัดไป นี่ เหมือนเดิมครับ จัดไป อ๋อ รหัสเปลี่ยนแล้ว ปั๊บ ข้อมูลการชำระเงิน นี่ คุณเป็นคนธรรมดาแม่นบ่ว่าซั่นว่า ฉันเป็นคนธรรมดา อ่า เขาว่าเด้นี่ ฉันเป็นคนธรรมดา แล้วกดไปนี่เด้อ เอาผู้ใดรู้มีข้อมูลที่เคยผ่านมีประสบการณ์มาแล้วก็คอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ผมก็ตื่นเต้นนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ละ จัดไปเลยครับ คุณเป็นพลเมืองหรือผู้นำของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> อ่านกับบ่ถึก มันคาแต่ตื่นเต้นหลาย คุณเป็นพลเมืองหรือผู้นำ เอ้ย ไม่ใช่สิ ผู้พำนักสิ ผู้พำนักของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ไม่ใช่ เราเคยเป็นภาษีของอเมริกาวะ ภาษีของอเมริกา ทำไมต้องเสียให้อเมริกา ตอบเลยนะครับ ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกนะครับ ทำไมต้องเสียภาษีให้อเมริกา เพราะว่า YouTube อยู่อเมริกาเหรอ อันนี้ข้อมูลการชำระเงิน นะ กรอกต่อไป ครับ เลือกประเภทแบบฟอร์มภาษี
อืมอืมผู้ครับนี่บะหมี่เวียนหนึ่งบ่ครับ
อ่า ทีนี้ก็ มาอ่านเบิ่งอีหยังนี่ แบบฟอร์มนี้มักใช้โดยบุคคลธรรมดา ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกัน อ่า แบบฟอร์มนี้ใช้กับองค์กรธุรกิจ อ๋อ นี่เราใช้อันนี้ครับ แปด ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น ปั๊บ เดา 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 ตัดไป
ไปมาเลยมือบอก
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกนะครับ ผมกรอกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสิมาอัพต่อเรื่อยๆครับ ขออนุญาตจากเข้ากันรู้สึกว่ามันจะเป็นข้อมูลสำคัญเติบ โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจจนผ่านกฎการรับรายได้ของ YouTube Google AdSense มาแล้ว ขอบคุณครับ